จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ Line @ตูน33วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 3 คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึก FA ครับรอบชิงชนะเลิศแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแมนซิตี้เจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในลีกก็ต้องบอกว่าฟอร์มยอดเยี่ยมมากนะครับพวกเขาชนะมา 5 เกมรวดนะครับผมเกมนัดสุดท้ายก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปได้แบบสบายๆ3-1 ส่งผลให้พวกเขาเป็นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาลนี้ไปครอบครองนะครับความพร้อมของพวกเขาก็ต้องบอกว่าแทบจะไม่มีนักเตะเจ็บเลยนะครับผมสามารถจัดใครลงก็ได้ในวันนี้ครับส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด5 เกมหลังสุดในลีกฟอร์มมาดีในระยะหลังๆนะครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 โดยเป็นการชนะมา 2 เกมรวดเกมนัดล่าสุดในเกมนัดสุดท้ายนะครับผมก็สามารถบุกไปชนะไบรตันได้2-0 แต่ทว่าสถานการณ์ในลีกนั้นก็ไม่ดีพอนะครับจบอันดับที่ 8 เป็นการจบอันดับที่ต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับส่วน ตัวสภาพความพร้อมนะครับผมก็ต้องบอกว่ายังมีนักเตะบางรายที่เจ็บอยู่แต่ข่าวดีก็คือได้ทางด้านของลิซาโดมาติเนสนะครับผมกลับมาประจำการในแดนหลังแล้วก็มีทางด้านของมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยก็กลับมาด้วยเช่นกันนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าแมนยูไนเต็ดนั้นก็ยังค่อนข้างจะสภาพไม่พร้อมเท่าไหร่ในเกมนัดนี้นะครับ Head to Head ของทั้งคู่เป็นแมนซิตี้ที่เหนือกว่ามากมายนะครับผมชนะ 4 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่แมนยูไนเต็ดชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าทางด้านของซิตี้ต้องยิงถึง 2 สกอร์ด้วยกันนี่คือการ rematch นะครับในเกมรอบชิงชนะเลิศเหมือนฤดูกาลก่อนเลยนะครับซึ่งฤดูกาลก่อนเนี่ยทางด้านของซิตี้ก็ชนะไปได้2-1นะครับผมซึ่งก็ต้องบอกว่าดัชนีนั้นค่อนข้างจะแพงเกินไปนะครับผมในส่วนของเกมนัดชิงชนะเลิศแม้ว่าซิตี้จะมีคุณภาพที่มากกว่าก็ตามแต่เกมนัดชิงชนะเลิศอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับมีโอกาสที่ซิตี้จะทำได้เพียงแค่เฉือนเอาชนะเท่านั้นนะครับดังนั้นเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดว่าน่าจะสามารถไม่ยันเสมอก็แพ้เพียงแค่ไม่แพ้ไม่ขาดเพียงแค่1สกอร์เท่านั้นเชียร์ไปที่ยูไนเต็ดได้เลยครับไปที่ศึกเดเบโพคาวรอบชิงชนะเลิศนะครับผมไกเซอร์สลาเทนพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับไกเซอร์เจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในลีกก็ต้องบอกว่าฟอร์มมากระเตื้องในระยะหลังๆนะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 เกมโดยที่เกมนัดสุดท้ายของลีกสามารถเปิดบ้านถล่มทางด้านของบาวชวายไปได้5-0นะครับผมส่งผลให้ทางด้านของไกเซอร์นะครับจบอันดับที่ 13 นะครับผมหลังจากที่ตอนแรกมีโอกาสจะตกชั้นนะครับผมนะครับผมพวกเขาก็ทำให้พวกเขาจบอันดับที่ 13 นะครับอยู่กลางตารางของลีกา2นะครับผมมี 39 คะแนนด้วยกันนะครับส่วนทางฝั่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับฟอร์มร้อนแรงมากๆนะครับ5เกมหลังสุดทุกรายการชนะ 4ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแต่ก็เป็นการแพ้ในเกมนัดสำคัญนะครับนั่นคือเกมนัดล่าสุดเมื่อกลางสัปดาห์เกมศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศนะครับพวกเขาพลาดท่าแพ้ต่อทางด้านอตาลันตาไป0-3นะครับส่งผลให้พวกเขาอดพลาดในการคว้า double แชมป์ไม่พอนะครับแล้วก็เสียสถิติในการ ไร้พ่ายนะครับผมโดยที่หยุดสถิติไว้ที่ 51 เกมด้วยกันนะครับสำหรับทีมของชาบีอลอนโซ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่เหนือกว่านะครับผมชนะ 4 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกัน โดยที่ทางด้านของไกเซอร์ชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับผมมองว่าทางด้านของเลเวอร์ 2 สกอร์เสียหายเล็กน้อยต้องไปถึง 3 สกอร์ด้วยกัน ซึ่งต้องบอกว่าพวก เลเวอร์นั้นขี่เห็นเห็นเลยครับผมแต่ถ้าว่าระยะหลังๆพวกเขายิงไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะนัดชิงชนะเลิศอาจจะมีการระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ แม้ว่าจะเหนือกว่าก็ตามแต่เชื่อว่าไกเซอร์มาถึงขั้นนี้แล้วพวกเขาก็สู้ขาดใจอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นมีโอกาสที่เลเวอร์จะชนะไม่เกิน 2 สกอร์เป็น 2 สกอร์มีโอกาสมากๆนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ไกเซอร์สเลาเทิร์นคิดว่าน่าจะแพ้ไม่เกิน 2 สกอร์นั่นเองนะครับไปกันที่ศึกกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีนะครับผมคู่ระหว่าง เอซี มิลานพบกับซาแลนิตาน่านะครับมิลานเจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในลีกก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีนะครับชนะเกมเดียวเสมอ 1 แพ้เสมอ 2 แพ้ไป 2 เกมโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับพวกเขาก็เพิ่งจะบุกไปแพ้โตริโน่1-3นะครับแต่ถ้าว่ายูเว่ขออภัยครับมิลานนะครับผมก็จบรองจ่าฝูงจบรองแชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมี 74 คะแนนก็ดูแล้วค่อนข้างจะปล่อยจอยมากๆนะครับส่วนทางฝั่งของซาแลนิตาน่านะครับผมทีมนี้ตกชั้นไปแล้วนะครับ 5 เกมหลังสุดในลีกแพ้ถึง 4 เสมอ 1 นะครับผมโดยที่เกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านแพ้ต่อเวโรนาไป1-2 ก็ดูแล้วก็ไม่ลุ้นอะไรแล้วนะครับสำหรับซาแลนิตาน่าก็ไป set zero ใหม่ในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นมิลานที่เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับมิลานชนะไป 2 ครั้งจาก 5 นัดหลังสุดนะครับผมแล้วก็เสมอกันไปอีก 3 ครั้งนั่นเองนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าทางด้านของมิลาน 2 สกอร์เสียหายเล็กน้อยนะครับผมต้องไปถึง 3 สกอร์ด้วยกันซึ่งต้องบอกว่ามิลานได้เปรียบแค่นั้นในการเล่นในบ้านเท่านั้นเองนะครับผมแม้ว่าคุณภาพจะดีกว่าแต่ระยะหลังๆพวกเขาก็ดูจะปล่อยจอยนะครับแต่ถ้าว่าซาแลนิตาน่าคุณภาพในระยะหลังๆ ก็ต้องบอกว่าไม่สู้ดีแต่ก็แพ้ไม่ค่อยจะขาดเท่าไหร่ดังนั้นมีโอกาสนะครับที่มิลานอาจจะชนะแค่ 1 สกอร์หรือ 2 สกอร์ไม่เกินนี้นะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ซาแลนิตาน่าคิดว่าน่าจะสามารถบุกมาแล้วก็แพ้ไม่ขาดกับทางด้านของ เอซี มิลานครับ 3 ตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟชอบเลยนะครับผมก็มีทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไกเซอร์สเลาเทิร์นและก็ซาแลนิตาน่าครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ LINE @ตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ